ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าครับ นี่ก็ตื่นมาครับว่าสิเอ่อ จับนก ดาดฟ้าครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยมันมาหลังห้องนี่ครับ มาขัน คือยังว่ามันสิขึ้นนี่แหละครับ แต่ว่า ก็เลยคิดว่าสิเอา ไปใส่ทิ้งไว้ดาดฟ้าแต่เช้านะครับ แต่ว่ามื้อนี้ เมื่อคืนนี้มันฝนตกครับก็เลยบ่ฮู้ว่า มื้อนี้มันยังสิขึ้นอยู่บ่ อ่ะ มื้อนี้ก็ มากับ สองตัวครับผม นี่ครับ ก็เป็น บักหงนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเจ้าหงครับ ตัวนี้เป็นนกมาใหม่ครับ นกภูเขาครับผม ชื่อว่า ยังบ่ตั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวคิดออกจั่งสิตั้งครับ ที่ว่าลงคลิปไว้ว่าเป็นนกคนมงครับผม แล้วก็มาจัดพะเนียดใหม่ครับผม เปิดซิงกันเลยกับพะเนียด ที่พี่พัฒนาส่งมาให้นะครับ <laughs> อืมบ่เอานะครับผม อากาศมันเย็นครับผม เดี๋ยว รอฟ้าแจ้งอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปดาดฟ้าละ สำหรับข้อมูลนกตัวใหม่นี่ก็ เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่า นกตัวหลักบ้านเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งถิ่นเล่นแล้วก็ถิ่นภูเขานะครับผม เอามาเล่นแบบโล่งๆสิก็บ่รู้ว่าสิขันบ่ครับ ผมก็อาจสิบ่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับผมเพราะว่า สิได้ลงข้างล่างครับ เดี๋ยวรอนกกินข้าวกินน้ำมันก่อนครับ บักหงนี่ก็ เอาไปใส่ลวดไปสองมือครับเพราะว่าผมไป ภูทับเบิกไปเอาบักหนีมาแล้วครับ เราลืมเก็บครับผมบ่แม่นลืมหรอกครับบ่มีเวลาเก็บ ก็เลย เป็นดรอปๆลงเนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อนี้มันสิ นก มันนอนใส่บ่ดีครับนี่ อยู่พุ่มม่วงบ้านหลังนี้ครับ มีอยู่ตัวเดียวนะครับผม วันนั้นผมมาจอบแล้วครับหกโมงนี่ออกมาจากภูมินี่ครับเกาะสายไฟ เกาะสายไฟพอได้ยินนกผมขันปั๊บบินมานี่ครับ หยอดจัวเนี่ย มาขันหล่อนกผมครับ วันนี้ผมคิดไว้ว่า สิต่อ หมองนี้ตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ นี่ครับ บ่ใส่ไปนี่ดีกว่า ใส่ไปนี่ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นหมองนี้ตัวหนึ่งกับ หมองนี้ตัวหนึ่งครับใกล้ๆกัน ให้ นกมันขันหล่อกันนะครับ แต่ว่ามันนี่ล้มครับเห็นบ่ล้ม นกเอียงนกหยังก็บ่มีเลยครับ บ่รู้ว่าสิคือบ่ ฮะเดี๋ยวใส่นกไว้ก่อนครับ นิ่งดีนะครับนกใหม่ โอเคครับผม ครับผม ทำเลก็บ่ค่อยเหมาะปานใดครับ ใส่ไปประมาณนี้ครับ ใส่ไปจั่งซี้ได้แล้วนะครับตัวหนึ่ง นี่ครับอีกตัวหนึ่งก็หันค้อนออกมาเลย เลื่อมๆจักหน่อยคิดว่านะครับ ไปเดี๋ยวรอ ลุ้นมั้งครับ มันจะออกมาตอนไหนบุนะ คือเงียบบุนะ ลมมันแห้งครับนะ ไปเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างนะครับ โอเค ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่คือนะครับผม ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วบ่มีแดดครับมีแต่ลมหนาว นกเขาก็อยู่พู้นครับ พู้น มันซูมบ่ได้นะครับ ไกลๆพู้น น่าจะบ่คือครับเดี๋ยวรอเบิ่งว่าจะมีแดดบ่คันบ่คือผมก็จะ เอาลงแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามครับผม บ่คือครับผม ลมแรง ผมก็นั่งเฝ้าตั้งแต่ต้นแล้วครับ ก็มีนกมาเถียงอยู่ครับ เถียงอยู่ฝั่ง แต่ก็บ่มานะครับ นี่ตอนนี้เก็บนกต่อลงมาแล้วครับ ขนาดนกต่อยังจดบ่คู่แล้วครับ อากาศบ่ดีครับผม โอเคครับผม มาคุยพอฟังดูลูกไป จักยกด้วยแล้ว นี่ก็ขอโทษหลายๆครับผมคลิปโอ้ พลาดจัดครับ ก็เดี๋ยวรอมื้ออากาศดีๆยังไปออกต่อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ขอโทษหลายๆครับผม สวัสดีครับ